สวัสดีครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาเที่ยวเพชรบุรีนะครับ ก็เลยแวะมาเที่ยวเขื่อนเพชร ก็ขอโอกาส แนะนำ เขื่อนเพชรคร่าวๆให้ฟังนะครับ เขื่อนเพชรนี่เป็นประตูน้ำสำคัญนะครับ ของชาวจังหวัดเพชรบุรี นะครับ ซึ่ง เป็นเขื่อนที่ ใช้ในโครงการ ชลประทานของจังหวัดเพชรบุรีนะครับ รวมพื้นที่ทั้งหมดเกือบ สามแสนสามหมื่น กว่าไร่นะครับ กิจกรรมที่ แนะนำนะครับก็คือ เราก็สามารถไปพักผ่อนหย่อนใจนะครับ นะครับ ชมบรรยากาศโดยรอบนะครับ นะฮะจะสังเกตน้ำตรงประตูน้ำก็จะไหล แรงพอสมควรนะครับ ครับสวยครับบรรยากาศถ่ายรูปได้นะครับ ซึ่งเขื่อนเพชรนี่ก็เป็นเขื่อนทดน้ำ และระบายน้ำ ที่สำคัญของเพชรบุรีเลยนะครับ อยู่ตำบล ท่าคอย อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรีนะครับ แวะเข้าไปชมได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้น นะครับ ที่นี่นอกจากจะมีประตูน้ำสวยๆแล้ว บริเวณรอบๆก็จะมีลักษณะแบบสวนสาธารณะนะครับ สามารถเดินเล่นชมบรรยากาศหรือถ่ายรูปเล่นได้ อาจจะเห็นวิถีชีวิตชาวบ้านและละแวกนั้นมาตกปลานะครับ ช่วงที่น้ำไม่ค่อยมากได้ด้วยนะครับ พอน้ำไม่มากก็จะมีชาวบ้านเข้ามาตกปลาอะไรประมาณนั้นนะครับ ด้านหน้าของทางเข้าเขื่อนเพชรนะครับ จะติดถนน มีร้านผลไม้ตามฤดูกาลอยู่ ตามข้างทางนะครับ สามารถแวะซื้อได้ มีหลากหลายชนิดนะครับ เขื่อนเพชรนี้ถ้ามีโอกาสก็ลองแวะมาชมได้นะครับ บรรยากาศดีเหมือนเหมือนกันนะครับ บรรยากาศค่อนข้างนะครับเนี่ยฮะผม ตรง สะพานก็จะเป็นสะพานเหล็กนะครับ เราก็สามารถขับรถ ข้ามไปได้นะครับ ก็รับน้ำหนักได้เป็นตันเหมือนกันนะครับ รถวิ่งผ่านนะครับสิบตันนะฮะ ก็ก็ก็สามารถผ่านไปได้ นะครับ บรรยากาศโดยรอบดูก็โอเคนะครับ วันนี้ก็ได้มารับ น้องอินอิน นะครับ ลูกสาวที่มาเรียนที่ศิลปากรเพชรบุรีนะครับ จะสังเกตมีรถวิ่งข้ามตลอดนะครับ นะครับบรรยากาศโดยรอบก็จะมี วิถีชาวบ้านวิถี ชนบทของเรานะครับมี ผู้ร่วมทางมาสี่ท่านนะครับน้องไออุ่น แม่ออดนะครับแม่ออด ครับเป็นเป็นขึ้นกับกรมชลประทานนะครับ ช่วยให้เรามีน้ำใช้ชาวจังหวัดเพชรบุรีมีน้ำใช้ในการทำการเกษตรนะครับ ขอบคุณมากครับ